สาที่เฮามาตึกปลาเข็งหลายๆหน่อยปุ๋ยเนาะ
ปลาซิว
ปลาเข็งหลายๆปลาซิวหลายๆที่มาตึกแหมที่ปูรุ่นได้ปลาคอใหญ่แหม อันนี้เฮ็ดหยัง
อยากไม่กันขาด
ยักเบ็ด ปลาไหลเกี่ยว สวัสดีจ้าแม่น้องวันจินจ้า มาใส่เบ็ดพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย
หยังโจ ไปหยังมาใส่เงี้ยเฮา
นี่
ไหนอันนี้ของน้าติยักตัวนี่
ใส่
อันนี้100
100
เอามันคือตายล่ะ
มันคือตาย
มันสิเด่นให้เฮาบ่ล่ะ
มันตะโดนเอา
โอ้ย
ตะเกาของฉันเนาะ
ไปสิตาคุณไหมตาอันที่เล่าบอก
เอา
นี่ก็เด็ดคือกัน
นี่ก็เด็ดนี่
ลาสวัสดีครับไป
อันนี้ต้นเดียด
ลาสวัสดีครับ
เอ้มันติตอด
สวัสดีครับเดียว
เฮ็ดดีๆ
มันติตายไง
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เอาลุ้นกันครับมื้อนี้พร้อมบ่าวโจครับหรือว่าน้องเฟิร์ส
เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน
น้องวสินครับพี่น้องมื้อนี้
เอามาเบิ่งก่อน
ลุ้นกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้มาใส่หน้าบ่าวโจครับสิได้บ่ได้สิมันบ่มันเอ้าบ่
เบิ่งก่อน
มันข้าว
เคยเห็นหวกติเดี๋ยวนี้
มันคือถังใหญ่แต่ละ
นั่น
บอกข้าวสั่ง
เอาลองเบิ่งพี่น้องบาดนี้
ของหน้าคือถังใหญ่
ไปสิมันบ่มัน สิได้บ่ได้พี่น้อง
เนี่ย
น้องเฟิร์สแบกเบ็ดเอามาลาเป็นผู้แบกเบ็ดนะไปบ้านนี่เด้อ
เหยียบนังลูก ไปพี่น้องไปบาดนี้
มันบ่มีปลา
ใส่เงี้ยหวกเด้อพี่น้อง
จังไดแน่บึ้มบึ้มล่องอยู่นั่น
กบน้อย
แค่น่ะ
ยังไง
อันนี้
ปลา
มันถึงบ่ขึ้นมาหนีสิตาม
ดูดสวบเลยนะ
พอแล้วนี่ล่ะ เอาซ้ำนี่บ่
เอาลงอีกจุ่มอีกแน่
ซ้ำนี่ล่ะ
เอาคือบ่
เพื่อนไปยุ่งมองหาน้ำปลาดิขึ้นมาติ
จังเลย
แม่นอยู่
ไปมื้อนี้แม่มาทีมผู้โชว์ฝีมือพี่น้อง เงี้ยหวกเด้อพี่น้องเอ้ยหากิเลสบ่ได้ครับหาออมตีบอยู่
แค่เดือนก็หาบ่ได้
จีกระเดียงก็หายากครับซุมื้อนี้
ไปหาเอาเขา มันบ่ได้ไปนะพี่น้อง มันมารุ่นเฮ็ดเดือนที่เก่าแหละ ลองเงี้ยหัว ว่าสิไปใส่ทางไหน ดู
มาแล้วครับพี่น้องที่พาไปใส่เบ็ด
มีเทียบหลังนึงเนาะ
นี่ที่หลัง
นี่ยังกับแมงเงี้ยหวก
เงี้ยหัวครับ ไหนปลาลูกกอก
นี่ลูกออด
มือเพียงๆนะลูกอย่าสั่น
เอ้า
พูดสาไปไกล
ก็
กอดหลัง กอดเอว
บรรยากาศเฮ้ย เกี่ยวสะอุ่มซุ่มซื่น มันดอก
ค่ะ ปลาหอยไข่บุกหอยเชอรี่เลย หลายแต่ พอมีที่เดียนพี่น้องยันนั่น
อีกหนึ่งหลัง สิมายามจักถุงกับแม่สองสองสาม
จะเป็นตกดินใส่แล้วก็ยามกลับขึ้นมาจ้ะ รอบนึงแล้วก็อีกรอบ
นี่ครับหอยเชอรี่บักหลายเลยอันนี้หอยหน้าเฮ้ยแม่นะ
ก็นี่นะลูก
เก็บเอาไอ้เฟิร์ส พ่อเด็กแกง บ่ได้ต้มบ่ได้แกงแม่ เอาคูมา เก็บไว้ก่อน
กล้องไม่รู้ จะตีแห้งไรมันตาลาย
ได้แล้วติลูก
ตัวไหน
โอ้ยนี่ล่ะพ่องามๆสุดยอดสุดยอดไปน่ะ
ยังเอาตัวนั้นไปว่าหันได้อีกเหรอ
เอาไปหาหน้าปุ๋ยเลยไป อุ้ยคนหมันจังสิล่ะ ไปพี่น้อง ลองเปิดเอาไปไว้ ใส่ถังน้ำหนักปุ๋ยเด้อ ใส่ถังน้ำหนักปุ๋ยลองหวกใส่ไหม หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยพาลูกพาหลานมา เบิ่ง ที่ใส่เบ็ด
แม่อันนี้ทอดเลยบ่
ยามบ่มีพ่อมีแม่ยามบ่มีผู้หากินก็หากินเองตัว ตะกี้มุนาก็ไปน้ำพอจังสี่ล่ะน้ำพอพูน
มันหนักสองอัน
ไม่ยังก็ลูกอย่าไปเหยียบมันลูก
ยางไปวะ
ลาได้ไปเข็งแล้ว
ปลาเข็งตัวเดียว
เขียงคือจีนโจหัวคือปากจอมมันไปคูบนน้ำทางจริง
<laughs> เอา สามตัวแล้วพี่น้องเอามันสิบ่สิเงี้ยหัวเข้าตายหมดติโจเอาหัวใส่กันสลามะ ใส่สามหลังแล้วหัวใส่กันซะ หัวสิตายไปเข็งดินบาดเดียวได้ตายหมด เอามักลานอยู่ทางกุ่นติเดี๋ยวมื้อแลงเราไปยาม
โอ้ย
เอาลง ว่าเสียคือสั่นดีแท้นี่ เสียคือสั่นดีแท้ แต่เนาะ เขามักหลายยักโต
ฮะ
เขามักหลายยักโต
40
ที่สิ พอดีก็เบ็ด บ่กะว่าสิได้เปลี่ยนเลยติ
บ่ พยายาม เพื่อติง
อันนี้ก็เป็นจมๆ เอามันกันน่ะเกี่ยวกับเขาอยู่หุ่น แต่ว่าบ่หยมเด้ บ่นั่นเด้ มาเบิ่งกันน่ะ
งอดลงมา
ฮะ ไหน
ใช้รักได้
ถือบ่อยู่ไหมหลังนี่ไหม มันกันน่ะ อันนี้เป็นได
ครับ
ฮะ
ครับผมปลา
ขาบเข้าไป ขาบทั้งสองแล้วบางหันก็ถือสองหลังนี่แหละจัว ยังอยู่นั่นเถอะ
ยิน
วิน โอ้ย พี่น้อง มีหลังนี่ละถือว่าหัน มีสามตัวแล้วพี่น้อง ขึ้นอีกแล้ว ใส่พระท่านเหมือนเด้อพี่น้องอย่าสิบกว่าหลัง เด้อพี่น้อง ไหนล่ะ
นี่ก็ตัว
พี่น้องเขาเบิ่งคักๆกันนะ ขอคอพี่น้องเอาขึ้นเลยล่ะ
ความงาม
ขึ้นได้ปะ มันของได้จัวบุ้ย น้ำบกหวาเลยพี่น้อง
หนาความงาม
นี่อะ ปดท่านน่ะ หลังนี้คือกล้องของน้อง ตรงนี้กล้อง
ปิดของมือ
อู้อยู่ไกลๆ นี่มันนั่นวินแล้วติ
จากว่า
วินติ
นั่ง บินนะพี่
ตัวใหญ่คักติ อีหยังยัง หวกอ่ะ
โอ้
ว่ามันถือ ยังบ่ยัง เอา เอา โอ้อะ
ตัวตึงไง
ตัวสมีเขาละใหญ่ก็หวกอยู่ดอก
ความงาม
ใหญ่ก็หวกอยู่เนาะ
โอ้ยเอาบ่เนาะปลากำหัว เดี๋ยวหลายตัวเลยพี่น้อง
ดูตีปุ้ย
น้องหันดีน้ำตาลนะตัว
มึงนั่นน่ะล่ะ นี่ตามๆโอ้ยยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่
ไม่ใช่ตัว
มาไหมละ ทำไมตามปันได นี่ตามพะนะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ปลาคอ
เอาปาดดินตามพะนะหาปุ๋ยว่า มันกันไปบ้างนั่นละ เออตัวตึงอยู่ดอก มันดีตามแต่ใหญ่ค่ะแท้ ถ้าตัวงามๆ ถ้าตัวถ้างามๆล่ะพี่น้อง ไปขึ้นไปเฮา เอา ไหนล่ะโอ้ตัวสำคัญเนาะ
ต้องลูกแม่เดียว
จัว
แม่ยัง
ยังบ่อนด้วยใส่บ้างหัน
ช่วงนี้เราก็ปิ่ง ใช้เกียร์หลายๆ
อะไร
ง่าปู
ปลาอะไร
ง่าปูพี่น้องง่าปู
ฮะ
อ้วนแล้วนะ
โอ้ เอาละไหม
พอกันละ เอาหมวกปิดไว้พี่น้องมันสิ เด่นออก
ต้องเบิ่งดี หน่อย
โอ้ยเข้าเบ็ดกะตะเปาะอยู่คือ ลูกไส้เพิ่นล่ะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง พี่น้องจังน้อยกัน ไปยังไงละ ฮะต้องกันนี่ละเอา ขึ้นมา
เอาปลาเค็งไงพี่น้อง นี่ไม่500,000 บาท
ง่ายดี
เบ็ดเฟดเลยพี่น้อง เอา โอ้มีหมองเกี่ยวกับหมูแล้วเข้าสั่นๆกันเลย ปลาเข็งแม่ใหญ่ครับแต่
เออ ตัวเล็บตีน
ครับ ครับ ไปอยู่แม่ยามเบ็ดอยู่ เอาไอ้โจเว้ากันไหนโจ
นี่ยัง
ย่านเมียนี่จ้ะ
โทรมาถาม
ยามเบ็ดอยู่เอาเปิดกล้องไง
ไปครับพี่น้องว่าผลงานเขาครับตอนสีแรกๆครับพี่น้องเดี๋ยวไปเอาหมอแบตอาบน้ำกินข้าวแซ่บๆกลับมายามใหม่
โอ้ยแม่เขาหูพี่น้อง
ครับ นี่ครับผลงานครับ
โอ้ยแม่เขาดัง
รอบแรกครับพี่น้อง
เนี่ย
นี่ฮะคือว่าพ่อ
แหกมัน
ได้อยู่ได้กินครับพี่น้องมานี่
ไป
ใส่โจ
เปิดไฟนี่แม่
ใส่กบใหญ่อยู่ใส่โจ เดี๋ยวก็เห็นเลย
นี่มันบางรักเขานี่มันบาง
รักเสาบาง
งาน
ห่วย
กูเบา
มันเลี้ยวบ่เห็น
กูได้บ่
นี่
เห็นว่าโจ
เห็น
คูบไหมเทิงวะ
มาเถอะ
ปืนยาท่าเหนียวกันนะ เห็นมั้ย เปิดอีก
ไปละ
ไป
ไอ้เขาได้คู่เลยที
ไป
มันเต้นตามคู่ว่าหันเอ้า
หาเว้า
ก็ใส่ล่ะ
ไปใส่ละโจ
ปืน
จัก โยกูบ่ถึงข้าไหม
มันเต้นตามคู่ได้ว่าหันนี่
เด้
สั่นหมอบ้างกันนะ
บ่มีมันไปแล้วล่ะ
เอ้า ไปใส่บู
โอ้ย
ไปบ่ได้มันดอกพี่น้องเอ้ย กบ อ่ะพี่น้องมานี่
โจก็บ่ใส่ลงไปพุ่น
มายามเด้อพี่น้องเอ้ยตอนสีแรกๆครับพี่น้องเอาลุ้นกันเรื่อยๆครับสิได้บ่สิมานบ่ครับตอนสีแรกพี่น้อง
ไปเสียบไปใส่ ฮะ จักแหละ มันเป็นอะไร
รุ่นหลังนี้ได้พี่น้องเอ้ย
ดินเดียว
นี่เนาะ
ๆนี่ว่าโจ
จากว่า
ดินเดียวๆ
ตาคอ น้ำโอ้
น้ำบกวะ
น้ำบอกว่าคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
มัดไปแล้ว
มาแล้ว
เรียบร้อย
ถ้ามีแล้วพอใส่เกียร์เข้มๆ
นี่ล่ะ เป็นน้องปอชี
ถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว เพี้ยเพี้ย ปวดอ่ะปวดอ่ะหนวดอยู่เอาพี่น้อง
ไปไหมล่ะ
เอา ตัวตึงอยู่นี่
ปล่อยเอาขึ้นมา
เอาละพี่น้องลุ้นกันบ่นี่
บ่ตัวใหญ่ดอกพี่น้อง
พร้อมงามนี่ละตัวนี้ โจของเลยโจ ตาแตกดูเด้อ
อยู่บ่ล่ะโจ
อยู่ ใส่ละปลา โอ้ เอาละแม่ว่าน่ะ
ตัวมีแต่ตัวงามๆ
เอาพี่น้อง นี่ลังหนึ่งครับ
งอลง
ถือบอกหอยว่าโจ
มันเป็นดินดินอยู่ ข้าวมันกันน่ะ
โอ้นั่นน่ะ
อยู่ปะ
อยู่ สำลูกแม่เดียวโลดเนาะ โอ้ น้ำบกวะอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ละนี่จะใส่นี่ติละ
ใส่มินิ
ใส่นี่ก็งามคือกันล่ะนะ ใหญ่ก็หัวคือกัน
หลังนี่มิดพี่น้อง จะสิย่างมาย่างขึ้นบอกหอยดึงไปบุ ดึงแห้งเลยจูหามันย่างย่างบ่
เป็นดิน
พูดนั่นดี
คอ
โอ้จมหักจมแน่พี่น้องเอ้ย
ไอ้สิเป็นคุ้มหมด
น้ำบกวะบ่ เบ็ดเงาพี่น้อง
นี่ละ ยังสนุกดึง
อืม
ตาย ตายก็เอา คือเก่า
โอ้ยจมโอ้ยแต่ตัวซ้ำ กันหมดเลยพี่น้อง
กัน
ลูกแม่เดียว
พอก็แม่นไปเที่ยวมาไปเนาะ
โอ้ดีนแห้งเลยพี่น้องเอ้ยบ่นะ
ฟังของแท้
ลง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 
พอก็แม่นไปเที่ยวมาไปเนาะ
อืม
ตรงอยู่ตัวนี้
ตื่นอยู่
ตึงไงขึ้นมานิดหน่อย เนี่ยเฮาไก่หมดละพี่น้อง
ถือดีอยู่พี่น้องเหี่ยวหวกตัวโตพร้อมงามครับพี่น้อง
เดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวลายของหวกอยู่
นี่พี่น้องบ้านนี้สรุปครับตอนย่ำมาแรง ลัว
ว่ามัน
รัว
นับเลยที่สาม
ลัวลัวลัวนั่นไหนหมด ลัว
ไป
ย่างอยู่ ย่างอีกปลาคออ้อยต้อย ปลาหน่อยนะครับว่าแกม
2 12 13
ถึงตายถึงว่าตายพร้อมงามเลยนะครับปลาคอ
ไปวิ่งเข้า
เอามื้อเช้าพ่อกันอีกครับพี่น้องพี่น้อง
เป็นนั่งเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ลิ้นรั่วแต่เดี๋ยวนี้
ไป สวัสดีครับ สวัสดีตอนสีเช้าครับพี่น้องมื้อนี้ ยามเบ็ดน้ำกันครับมื้อนี้หลังจากเมื่อคืนกับมาแน่แล้วพี่น้อง ได้10กว่าตัวเมื่อคืน ตอนสีเช้าครับ มายามมาลุ้นน้ำกันอีกเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนครับสมองสุบอนครับมื้อนี้ พร้อมกับบ่าวโจครับพร้อมน้องเฟิร์สครับพี่น้องแม่วัซินครับกบทีมครับพี่น้อง แต่ว่าไอ้หนึ่งสีขีตารวยๆน้ำทางอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> สิมาน้ำมันสิได้ไปได้
ลูกปุ๊บวะ
เพื่อนนี่แหละไปพูด
มันญาติลูกกินนมบ่คือ
นั่นตัวหนึ่งพี่น้อง งาม ได้ยุ่ยปุ้ยแต่ว่า อะ ไปพี่ให้ปุ้ยปลด แยกย้ายกันนั่น กู้เด้อพี่น้องบัดนี้ ผุ่นบ้าโจก็ไปทางผุ่น เด็กตัวไปบุ บ้าโจไหม เข้าเบ็ดเพิ่นก็เตาะอ้ออยู่ ไปตาหักคัก อยู่ตัวนึงแต่ ปลดไป เห็นมาปลดเอาตัวนี้นะ ผักหอมหีบก็หลายตัวนี้ น้อง ผักหอมหีบ <laughs> พี่น้อง ตัวหนึ่ง ได้หางตายบ่เป็นหยัง ตายกับปิ้งได้คือเก่า ว่าได้อยู่ได้กินอยู่ดอกติพี่น้อง ได้ของบักหลา
ปลาสลิดถือเบ็ดเด้
โอ้ยเบ็ดไหม
ฮะ
ฮะ
มันคือลูกครับข้อเหียนครับ
ได้ละ โอ้
โอ้
เอาปลดออกไอ้ปุ้ย อะไรก็ปลดติ ไปคู่นี่เฮา
ฟุยคือหมูเบ็ดอ่ะ
ตั้งพุ่นโจมาละติ
ตรงนี้มาไปโจ
บัว
เอาท่านได้เอาติละ
บัว
เอา สั่นติ ได้ละบักตามตามเฮา
นี่แหละตามตามหู
เอ อ น้อง ฮะ
ไปกดมันค่ามือเล็ด
ร่วม
รวมได้ก็มันสิ80กว่าหลัง90สุดที่พี่น้องเลย ใส่ซองมือ3คืน
<laughs>
โจ
สองมือสามขึ้นอ่ะ
คืนที่3มาเบิ่งลาดเล่า
เตี๋ย เอา เพื่อได้เปียงได้ป่นอยู่ดอกพี่น้อง
เสียงน้องเฟิร์สว่าเสียงตามอู้ตัวเท้าอยู่นี่พี่น้อง โอ้ลุด
นี่ก็มู
นี่กู
เป็นปีโม
ขอบคุณมากนะโจ
นี่ติพ่อแม่มัน
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไงกูมูเลยตัวนี้
เอาขึ้นจากน้ำเนี่ยเห็นว่าก็ได้ เห็นมั้ย
ว่าโจนั่นน่ะถือว่า เอาน้ำอายไปกันเฟิร์ส
ไปเลย
เปลี่ยน
ดินแดง
ดินแดง
ตัวนี้ว่าโจ
ทำกัน
โอ้ยสำลูกแม่เดียว
ทำโตหันวะ
โอ้ตัวใหญ่
โอ้ สูสีตัวหัน อ่ะพูดเรียบร้อยพี่น้องหมดแล้วอ่ะพาพี่พาน้องก็ไปสรุปกับมื้อคืนเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเมื่อกี้ เน่าหูบ่เน่ามันอยู่ในบ้านครับบ่ได้ใส่ตู้เย็นไว้ดอก ไปร่วมกันเบิ่งครับพี่น้องสิได้น้อยให้ได้หลายครับส่วนน้ำเป็ดหาปากเงี้ยเลยพี่น้อง เขาของอะไรพี่น้องโอ้
ป้าตัวใดมันตายป้าเอียบไว้แล้ว มันตายลูกมันตายไม่ได้ขามันดอก โอ้ ได้หลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวแม่สิเอาน้ำออกกันจักหน่อยกัน
นี่ พี่น้องเอ้ยผลสรุปครับ
อย่าเดี๋ยวมาหาดันยาอังเพิ่นติ ปั๊บเอาไปให้บักหน่อยๆเบิ่งแหน่เฮา มันละพี่น้อง
พี่น้องนี่ละผลงาน
ซ้ำบักหลาล่ะ
หมูเหยียบไว้ก็มี
เนี่ยซ้ำบักหลาเนี่ย
เยี่ยมไว้ก็มี
ตะเอ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ลูกสวัสดีครับแม
สวัสดีครับแม่ลูก สวัสดีครับ
่ เพิ่นเฮ็ด
สวัสดีค่ะแม่ล่ะ
สวัสดีครับยิ้มยังไงแน่อันนั้นบ๊ายบาย
โอ้ ก็คือเห็นงามแต่ว่า
บ๊ายบายเฮ็ดอยู่เด้เพิ่นเฮ็ดอยู่
บ๊ายบายบ๊ายบายเลย
เอา
เด้
ก่อน
หน่อยๆเนาะ
ครับก่อนครับ
8 เดือนพี่น้อง
นี่แหละหลักฐานเบาโจพี่น้อง
ขอรออยู่ซ้ำเข้าเบ็ดเพิ่นละเบิ่งโลด
จำเข้าเบียดข้อกับบ่มีพี่น้องเอ้ยตันหมอกกอก
เอาพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าทุกการติดตาม
เอา
ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้อิสานบ้านดงน้อยเด้อพี่น้องคลิปนี้มื้อนี้ก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกจ้า เดี๋ยวมาให้อีแม่นำให้หมู่ป้านี่ล่ะ สองเอ้า
เอา
หัวขึ้นเลยขึ้นเลยฝากไว้ส่ำนี้จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า ห่าวเนาะขึ้นเออขึ้นเออ